สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป๋าเบียร์อยากชี้แจงอะไรหน่อยไหมครับ
นี่พี่ทนายใช่ไหมครับ
เราเรา
อันนี้เจ้าของบ้านหรือไงครับ
ทนาย
ตำรวจปกครองครับพี่
ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางครับ ครับ มีหมายค้นมาค้นได้ที่นี้ครับ ขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับ
ขอไปที่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆทำงานก่อนนะครับ ผมพันตำรวจโทวิทูลบางสิ่งครับสารวัตรกองหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
ผู้จัดการตามหมายนะครับ เดี๋ยว ช่วงหมาย
ไม่รักทำไมลงหน่อยครับ โดนหัวพี่เขาแล้วครับ
ใช่ค่ะมันโดนหลายครั้งแล้วค่ะ
แต่ทางทางเราขออนุญาตสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะเจ้าหน้าที่
ได้ครับได้ครับอ่าเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป๋าเบียร์อยากชี้แจงอะไรหน่อยไหมครับอยากชี้แจงไหมครับ
เที่ยวรถไปไหนอ่ะ